ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับบีทรีนาปลากัดอีสานสายกัดนะครับ หรือว่าปลากัด Betta Channel นะครับ วันนี้จะมา ให้อาหารลูกปลาด้วยอาหารเม็ด เป็นอาหารไฮเกรดนะครับ อาหารที่เป็นอาหารของลูกกบนะครับ วันนี้ไรแดงไม่ขึ้นนะครับ น้ำเขียวหมุนไม่ทัน <laughs> นี่นะครับ จะให้เป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดไฮเกรดนะครับ จะให้ไปประมาณนี้นะครับนี่ แต่ละบ่อให้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อาหารเม็ดไฮเกรดนะครับ เป็นอาหารลูกกบเล็กนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ให้ไปเลยนะครับ หยอดไปเลย คือ อาหารตัวนี้จะมีโปรตีนสูงมากนะครับ ทำให้พวกแบบว่า ถ้าปลาไม่กินลูกปลาไม่กินนี่คือน้ำเสียน้ำเน่าเลยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เหลือนะครับ <laughs> ไม่มีเหลือนะครับ นี่นะครับ หยอดลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้กระจายกระจายทั่วๆไปนิดนึง ถึงมันจะไม่กินก็ให้ไว้ก่อนนะครับ ทั้งวันนะครับ สรุปมันก็กินเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่นะครับอาหารไฮเกรดลูกกบ พวกนี้ปลายังอายุเล็กๆอยู่นะครับ อายุยังไม่เยอะ โยนไปเลย นี่แบบนี้ นี่ ให้ไป กำลังมากินนะครับ นี่ กินอาหารเม็ดไปก่อนนะครับ วันนี้ ไรแดงไม่ขึ้นนะครับ วันนี้กินอาหารเม็ดไปก่อนนี่ อันเดิมยังเหลืออยู่นะครับ หอยก็กินไม่หมด เลี้ยงหอยอยู่ในบ่อปลาแบบโตมากนะครับ โตเร็ว <laughs> มันมีพวกอาหารไฮเกรดที่ผมให้ไว้แต่ละวัน มันก็กินไม่หมด มันก็โตไวมาก นี่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวผมอัปเดต ลูกปลาให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ลูกปลา ลูกปลากัดไป กี่เดือนเนาะจำไม่ได้ ชุดนี้ ถึง2 เดือนไหม <laughs> ตัวยังกระจี๊ดอยู่ เนี่ย นี่ รอกินไรแดงแต่ไรแดงไม่มีให้อาหารเม็ดไปก่อน ไม่นานก็กินเหมือนเดิมครับเนี่ยแบบนี้ครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นอาหารเม็ดไฮเกรดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบ ถุงให้ดูนะครับ ที่ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ แบบนี้คือถ้าให้ประมาณสัก1 เดือนน่ะ ถ้า1 เดือนเต็มๆอ่ะสลับวันให้เป็นไรแดงบ้างไฮเกรดบ้างสลับวันอย่างเงี้ยครับ คือลูกปลาโตไวมาก เลี้ยงแบบเท่ากับปลาหม้อยังได้เลยครับ ถ้าให้แบบนี้สลับวัน แต่คือผมนานๆจะให้ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือ หรือว่าจะเป็นพวก แอตติมัมออปติมัมหรือเปล่าพวกซองสีชมพูที่มีโปรตีนเยอะๆเม็ดสีชมพูเม็ดสีแดงๆอะครับตัวนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันครับผมใช้ตอนนั้นโอ้โห ลูกปลาแบบโอ้โหสีสดมากครับแต่ว่า ต้นทุนมันสูงครับ <laughs> ต้นทุนมันสูงคือมันได้ห่อเล็กๆก็คือ ให้ลูกปลากินได้ไปไม่เกิน 3-4 วันก็หมดแล้วครับ นี่นะครับ ดูไว้เลยนะครับนี่ลูกปลา คงมีทีเด็ดนะครับบ่อนี้ขอให้มีทีเด็ด <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายถุงอาหารไฮเกรดให้ดูเผื่อใครๆที่ยังไม่รู้จักนะครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผมไม่ได้มารีวิวนะครับนี่นะครับเป็นอาหารไฮเกรดที่ผมให้เมื่อกี้นะครับ เป็นพวก เนี่ย900 9,000 9,006 ทีอะไรนี่นะครับนี่แหละ คืออาหารไฮเกรด คือมีโปรตีนสูงมากนะครับอันนี้ <laughs> นี่นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนและน้องๆท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะครับนี่นะครับเป็นอาหารไฮเกรดลูกปลา สำหรับลูกปลาขนาดเล็กนะครับ เป็นพวกกบเล็กก็ได้กินก็ได้นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ลูกปลา